รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งฝน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ภายใต้การดำเนินงานโดยนายเทพพร เต็มตาวงครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งฝน วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเทพพร เต็มตาวงครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งฝน พร้อมคณะครูและบุคลากร ศึกษาดูงานณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร
ภายในกิจกรรมมีการสาธิต
การพิมพ์ลายใบไม้ด้วยวิธีการทุบและเยี่ยมชมห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอคำชะอี ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร วันศุกร์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเทพพร เต็มตาวงครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งฝน มอบหมายให้ครูสกรระดับตำบลทุ่งฝน และสกรระดับตำบลทุ่งใหญ่พร้อมด้วยบุคลากรเดินรณรงค์เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกับเครือข่าย ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งในพื้นที่ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเทพพร เต็มตาวงครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งฝน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการประจำเดือนพฤษภาคมครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมทุ่งฝนสามัคคี ชั้น สอง ที่ว่าการอำเภอทุ่งฝน วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเทพพร เต็มตาวงครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งฝน พร้อมด้วยนางสาวยุธิดาแพงกัญญา ครูเข้าร่วมประชุมประจำเดือนพฤษภาคม
เพื่อรับนโยบายขับเคลื่อนการดำเนินงาน ณ ห้องประชุมบ้านเชียง ชั้น สอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูสกรระดับตำบลทุ่งใหญ่ สกรระดับตำบลนาทม และสกรระดับตำบลนาชุมแสง ทำความสะอาดสกรระดับตำบล และทำกิจกรรม ห้า ส เตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งฝนได้จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ภายใต้โครงการสร้างรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn Turn โดยมีนายอภิวัฒน์จิรชาติครูสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหานร่วมเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้แก่บุคลากรของสำนักงานณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเทพพร เต็มตาวงครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งฝน พร้อมด้วยนางสาวยุธิดาแพงกัญญาครู และนายชาญวิทย์ไปแดนครูสกร เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไตรมาสที่ สามถึงสี่ ณ ห้องประชุมบ้านเชียงชั้น สอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเทพพร เต็มตาวง ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งฝน เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในและการนำมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการ
ประกาศกำหนดไปใช้ในการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมโคสาจังหวัดขอนแก่น วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกร ระดับตำบลทุ่งฝน สกร ระดับตำบลทุ่งใหญ่
สกรระดับตำบลนาชุมแสง และสกรระดับตำบลนาทม จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนปฐมนิเทศนักศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเทพพรเต็มตาวง ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งฝน พร้อมด้วยนางสาวยุธิดาแผงกัญญา ครูเข้าร่วมโครงการแนวทางการส่งเสริมการเรียนรู้โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน กรณีศึกษาหมู่บ้านคีรีวงกต ตำบลนาแค อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี
คณะครูและบุคลากร
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งฝน ร่วมกันทำกิจกรรม ห้า ส ทำความสะอาดปรับปรุงสถานที่และภูมิทัศน์ ภายในและนอกสำนักงาน ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งฝน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งฝน ขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคม เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ